สวัสดีครับ บ่าวบอยขอสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวบอยเรากับพี่ฮอดินนะครับพากันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้อีกมื้อนึงครับผม กับมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นจากสองมื้อนี้บ่าวบอยว่าสิเฮ็ดเป็นสอง อี พี ครับเพราะว่า มื้อนี้หลังจากฝนตกเราก็พากันมาเลาะเบิ่งกับพี่ฮอดินเห็นหน่อไม้พ่อได้เก็บอยู่ครับ พ่อได้เก็บได้สับอยู่ครับผมพี่น้อง อี พี แรกก็ผ่านไปแล้วขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับผมพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นกับ อี พี ที่สองครับว่าสิมีหน่อไม้พ่อได้ให้เก็บให้เล่มอีกบ่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางแฟนเพจ Facebook ด้วยครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานฝากพี่น้องไปเบิ่งไปแง่ง ทางเพจของบ่าวบอยนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมขอบคุณหลายๆครับ ไปครับผมพี่น้อง ลุยกันต่อครับ กับหน่อไม้ หน้าแล้ง ตอนนี้ฝนก็กำลังตก ครับผมพี่น้องครับ ซองเมืองซอยหลานี่เด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นหน่อไม้บ่ครับ ดูใส่เนาะขอเสียงหน่อย น้องครับบอกไปให้พอนอนนั่งดินครับ นอนนั่งดิน นอนนั่งดินปลายเพิ่นจะขึ้นใส่พี่น้อง ปลายขึ้นพุ่นครับพี่น้อง ปลายเพิ่นขึ้นอยู่พุ่นครับ อืมนอนนั่งดินนอนนี่พี่น้อง ปาดที่ตัวงามงาม งามเต้งามว่า โอ้ย นอนนี่ครับพี่น้องครับ บ่ทันได้โพหอดขี้ดินครับผมพี่น้องเบิ่งหน่อไม้นอนนี่ครับ นี่ งามบ่บาดนี่พี่น้อง อุ้ย เบิ่งไกลๆครับสัดๆครับผมพี่น้อง สัดๆกันไปเลย ขุดแล้วก็ถมไว้คือเก่าครับผมพี่น้อง หาดินมาโอบมาถมไว้คือเก่าครับผม พออีกแล้วครับพี่น้อง หน่อนี้ก็สวยครับ โอ้ย งามๆครับผมพี่น้องครับ ครับผม อู้นครับผมพี่น้องนอนหนึ่งนอบักงามเลยครับ อยู่ข้างในครับผม เดี๋ยวต้องแปลงทางก่อนครับผมแปลงแปลงทางดีๆก่อนครับเอากล้องเข้าไปครับ โอ้พี่น้องครับ มาเอากันเลย หน่อสวยๆครับ งามอยู่ครับหน่อนี้ครับ เอาบัวใดครับผมได้ซ้ำนี่ครับ โอ้ย โอ้ยเสียดายดี หน่อนี่พี่น้อง น่าจะได้หมดตุ อัน อยู่ออกบ่ได้ครับผมพี่น้องเอ้ย เอ๊บเอ๊บ เอ้ยหัวดันน้ำไหมครับ สู้ครับสู้สู้สู้นี่ ว้าว มึงครับผมพี่น้อง น้องงามครับ อู้พี่น้อง โอ้ย เมื่อกี้ได้เนาะเมื่อกี้ได้นอบักใหญ่ครับผมพี่น้อง นี่บ่าวบอยเห็นอีกนอนึงครับ นอนดังดินงามงามครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับผม เบิ่งครับผมพี่น้อง นอนนี่ครับนอนเอาเมื่อกี้ครับผม ปีนลงมา มันบ่มีหม่องตั้งกล้องครับเมื่อกี้ครับ มาบ่อยมาพอนอนนั่งดินครับพี่น้องนี่ นี่ครับนอนอยู่นี่ บ่บ่อยครัวไว้อยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ ขาวๆครับผมพี่น้อง โอ้ตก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  ครับ น้องงามๆครับผม ครับผมพี่น้อง จักสิคงเขี้ยจักสิขาม ต่อใหม่ต่อไหลครับผมพี่น้อง เออ กว่าที่ผ่านแต่ละจุดครับผมพี่น้องครับ เมื่อยเมื่อยเมื่อย ครับผมพี่น้องครับ น้องใหม่นอนนี่ครับผม เอาเสียมสัวด้วยครับผมพี่น้องจังเห็นครับ น้องงามๆครับผม เพิ่นบ่ทันได้โผล่ครับบ่ทันได้ออกจาก ดินอยู่ครับผมพี่น้อง อืม นะครับ ปาดพี่น้อง ปืดนอนนั่งดินครับ งามแห้งครับผมพี่น้องงามงาม ปืดพี่น้องน้องไม่ ตอนแรกป้าบอยบ่เห็นนะครับเบิ่งพี่น้องเพิ่นอยู่ครับ พี่ป้าบอยมาเห็นนอพี่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง ป้าบอยเห็นนอนี่ครับนอนี่บ่เห็นครับ นอนี่แห้งใหญ่กว่าครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวมาเอาน้ำกันครับพี่น้องครับ เอาน้องข้างบนก่อนครับผม ฮะ เห็นอยู่นี่สองอัน โอ้ โอ้ยพี่น้องครับได้แล้วครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งหน่อไม้ครับ หน่อไม้เนี่ยครับผมมือนี้โอ้ยหน่อไม้ครับผมพี่น้องคักเนี่ย หน่อไม้ออกดีครับครับผมพี่น้องมือนี้ โอ้ โอ้ย เออพี่น้อง ป๊าดหน่อไม้หน่อนี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย กระสมาโพดมาโพดนะครับ หน่อนี่เต็มเต็มเลยครับผมพี่น้อง นี่ อุ้ย ป๊าดจีตัวพี่น้อง มื้อนี้เอานี้บ่หมดครับผมมื้อนี้ มาถึกมองครับผมพี่น้องครับ มาตุดุกถูกมองถึกมองเพิ่นครับผม ห่างไปตอนไหนอีกครับผมพี่น้อง มองนี่ปลาเพิ่นห่างกันครับ ขวามือที่พี่น้องเห็นเนี่ยเป็นเซ่ครับผม หิมเซ่ครับ เดี๋ยว กล้าที่ขอหาเบิ้งสองกอนี่ก่อนนะครับคามี่ครับผม ครับสองกอครับ น้องไม่นอนครับ อ๋อใส่บัถือนอหน่อยพี่น้อง นอโต นอครับมันมีสองนอครับผมพี่น้อง อันนี้นอเตาครับนอเตาตัวนี้ เพิ่นอยู่น้ำกันครับกันบ่สับก็สิถือเพิ่น ก็เลยสับออกไปเลยครับผม ครับ อ๋อสวยๆครับผม มึงกับผมพี่น้องเบิ่งน้องใหม่บ่าวบอยมื้อนี้ครับ โอ้ยเต็มปีรีครับผมพี่น้อง นี่ตัวนอนั่งดินอ้อยต่อยครับผมพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ โพดโพน้องใหม่ครับมื้อนี้ครับหมานคักขนาดครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งกับพี่หัวดินครับพี่หัวดินกับตั้งสีมาครับผมพี่น้อง ติดตามกันครับ พี่หัวดินออกมาแล้วครับ เออเออเออ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง เท่าไหร่บ่อย ปาด พี่น้องขาว
ป้า <laughs> คุณรักเอาทำไม พูดพู ปืด พี่น้อง อ้าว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 บ่าวบอยได้หลายกว่าบ่าวดินมือนี่ได้หลายกว่าบ่าวดิน
โอ้ เบิ่งหน่อไม้มื้อนี้ครับผมพี่น้องมึงพี่ฮอดินก็ได้หลายโอ้โหพี่น้องเบิ่งหลักฐาน
นี่ ได้หลายแล้วเดี๋ยวผมเอาบ่าวบอยมาใส่นอนหนึ่ง
หลักฐาน
ปาดพี่น้อง เฮ้ยคนบ่ขั้นเขาอ่ะ
อันนี้มันมีแต่มองนี่มองมองท่านี้บ่มีเลยนี่บ่มีพอเนาะ
บ่าวบอยครับ อุ้ย
ครับผม
ปาด
ผลงานมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้องครับ
บ่าวบอยได้หลายกว่าบ่าวดินครับมือนี้ ของบ่าวบอยอุ้ย เป็นน้องของบ่าวดินครับอันนี้บ่าวดินรักเอาของบ่าวบอยนอนหนึ่งครับ
<laughs>
เห็นไหมพี่น้อง ใส่เต็มตาครับ โอ้พากันหมานสุขุสุขคนครับมือนี้
มีขโมยครับ
บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อขอบคุณให้อกแห่งใจจาก
ครับ ครับผมวันนี้ก็บ่าวบอยก็สิขอสรุปผลงาน มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม ครับผลงานมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ พอได้อยากได้กินครับผมมื้อนี้บ่าวบอยโชคดีครับบ่ได้ ห้องไห้ บ่ได้ห้องไห้อยู่ในดงคือเมื่อวานนี้ครับผมพี่น้องมื้อนี้
เออพี่น้อง มาบุกไงเลยครับ
นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณแม่ๆขอบคุณกำลังใจทุกหม่องทุกบอนครับที่ เข้ามาเบิ่งแย่งฮักแพงลูกหลานครับกระท่อมน้อยสามหลังครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่ฮอดินถิ่นอีสาน
ขอบคุณครับ
สามีอีสานพะเลาะครับผม จังไดกะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเกียร์กิโตมูลเอเล่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ปานหมาเกียร์กิโตมให้
อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนเลยครับผมไปครับผมพี่น้อง
กลับบ้านเฮา
ทางยังอีกยาวไกล
ยักรออยู่
โอ้ย ลอยหน่อไม้เข้าไปดอกนอนึงยางไวๆพี่น้อง <laughs> โอ้ย
ว้ายเจ็บเมียเบิด
พี่น้องว่าเบ้าดินคือสุกลกสุกล่น
เบาดินเสียสินครับ เบาดิน เบาดินเสียสิน อันนี้โมเมนต์มกหม่ำเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดขอนครับเบาดินเก็บเสื้อผ้าเช็ดหนา
มกหม่ำ
ที่ว่าห่อมกหม่ำเลยครับ
โอ้ย ของเคี้ยวลมหลายเที่ยวเลยคือกันเลยเด้อครับผมพี่น้องแต่จากหัวแต่จากหัว กันในท้ายลง YouTube ไปพี่น้องเบื้องนี้ พี่น้องก็จะนั่งหัวจนเขียวแหงมาจากครับ
กินคือพี่น้อง
โอ้ย ก็เห็นหน่อไม้ไฟไหม้อันต่อมันไฟไหม้มันเป็นอัน เหลี่ยมๆนะไอ้คนนึกว่ามันอันหน่อไม้ ไปครับผมพี่น้องออก เมื่อบาดน้ำกันครับ จึงรอติดตามกัน คลิปหน้า อี พี หน้าครับผมพี่น้องครับ
เดี๋ยวคอยยางเด้อ มันเมินน่ะได้แถวน่ะ
จะมื่นบอกว่าหัน
เมินตลาดหรือว่าหั่นน่ะ